เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับเอาละครับสวัสดีคนดูทุกช่องทางพบผมการซีลอตและวันนี้อยู่กับ FC 25 นะครับ วันศุกร์วันดีก็มาไลฟ์สักหน่อย แล้วก็มาอัปเดตคลิปให้นะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ทุกวันสำหรับ FC 25 เนื่องจากว่ามีงานนะครับ มีงานในส่วนของช่องมือถือ แล้วก็ช่วงนี้ไปแต่งงานกันเยอะ ผมก็ไปงานออกงานแต่งงานมีกินเลี้ยง มีเอ่อเอเจนซี่ มีค่ายเกม มีจัดแข่ง มีเลี้ยงผมก็ไปนะครับ ก็เลยอ่ะในเมื่อคือผมเนี่ยตั้งตารอ Team of the Year promo อื่นผมก็จะมาดูพร้อมทุกคนช่วงวันอัปเดต แล้วก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย ผมก็จะชิวๆนะครับ มาดู promo นี้กันนะครับ promo ชื่อว่า Globetrotter อย่างเงี้ยเหรอ Globetrotter เอก็บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Globetrotter นะครับ ซึ่ง promo นี้เนี่ยก็เป็นแคมเปญใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ โดยเรานั้นฉลองเฉลิมฉลองผู้เล่นที่เรียกว่าก็เคยเล่นในระดับโลกมาแล้วอะไรแบบนี้ใครมันก็เคยเล่นหรือเปล่าเย่ไฮไลท์แต่ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยก็คือเขาต้องมีส่วนช่วยทีมชาติได้เป็นอย่างดีนะ โดย Globetrotter เนี่ยคือผู้เล่นที่เอ่อเล่น สาม หรือมากกว่าประเทศเอ่อ or more country เหรอ Play in อ๋อ เป็นผู้เล่นที่ย้ายลีกไปเล่นในระดับสโมสรมากกว่า สาม ประเทศ เออ โปรไอคอนเซปต์มันก็คือนักเตะที่มันจะมีมาต่อไปเนี่ย มันเคยเล่นถึง สาม ประเทศแต่ละลีก อ่า ซึ่งก็แน่นอนว่ามีเงื่อนไขเล็กน้อยด้วย คือประเทศนั้นต้องรวมถึงประเทศที่เป็นชาติบ้านเกิด อ่า ซึ่ง Globetrotter แคมเปญนี้นะ ก็จะเรียกว่าเพิ่มเคมีให้กับสโมสร ทีมชาติและก็ลีก เรียกว่ามาถึงก็ใส่ไปเลย สอง เคมีนะครับทำให้สามารถลิงก์ได้อย่างง่ายดายซะเหลือเกินทำให้คุณสามารถจัดทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วเราก็ทำใส่ Daily Evo เอส บี ซี Objective มาเหมือนเดิมนะครับ อี เอ ก็แปลมาให้ผมให้ผมแปลแค่นี้นะเอาล่ะมาดู Objective กัน ก็ถือว่าเป็น promo ที่ดูน่าสนใจนะครับ น่าสนใจอยู่ ก็ช่วงนี้ก็ไปเปื่อยนะไปเปื่อย ไม่ได้ซีเรียสตึงอะไรมากนะครับอ่าเรามาดูในส่วนไลฟ์ก่อนดีกว่า Globetrotter Campaign การันตีนะครับอ่านี่ก็จะมี Max แปดสิบเจ็ด Globetrotter ด้วย ก็ถือว่าเป็นซองที่ถ้าทำเสร็จก็จะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สิบ ลูกโดยผู้เล่นฝรั่งเศสนะครับ เล่น เจ็ด เกมในความยาก Semi-Pro หรือ Rival นะครับโดยมีผู้เล่นโปรตุเกสหนึ่งคนอาร์เจนตินาหนึ่งคน ชนะ ห้า เกม หรือว่าจะเป็นเสียประตูน้อยกว่า หนึ่ง ลูกก็ได้นะครับ ก็คือแล้วแต่เลยนะทำเสร็จรับไปเลย แปดสิบเจ็ด แม็กเลือก ห้า คนนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างทางขวาจอเราจะเห็นว่ามีโมฮัมเหม็ดซาร่า มีแซมเคอร์ มีคริสเตียโนโรนัลโด เดมเบเล่นะครับ อยู่ทางขวาแล้วนะครับ รวมถึงว่าเออเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอ่อ เอส บี ซี กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีการโปรโมทหลุยส์นานี่มาแล้วนะครับ นานี่มาด้วย แล้วก็ไอ้พวกแพ็คต่างๆ นานาเนี่ยก็เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันค่อยทำแล้วกัน พอดีว่าเดซยี่ทำค้างไว้แต่ว่าเออผมดันเปิดได้ฮีโร่แล้วฮีโร่มันอัพพลังเป็นเอ่อแลคคูนมาก็เลยรู้สึกว่าไม่ทำโซเลซยี่ต่อแล้วดีกว่านะครับทำแพ็คเล่นดีอาโมซาร่าก็มาเป็น เอส บี ซี Player of the Month ด้วย แล้วก็มาเป็นไอ้การ์ดทอตเตอร์โกทอตเตอร์ด้วยก็คืออัดเอากันสุดเลยนะครับ มาลาเบิลไปเลย ทีนี้นักเตะที่มาวันนี้เนี่ยมันเป็นโชว์รูปในส่วนของลุยส์นานี่นะครับ แล้วนานี่มันอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจออีกแล้ว อยู่หลังแน่เลยครับพวกไอคอนไอคอนธรรมดาผมไม่ทำแล้วช่างหัวมันครับ พวกนี้มันแพ็คอืมไหนละนานานี่นะอ่าเจอแล้วอยู่สลังเลยนะครับ มาแล้วครับ End of an Era นานี่เลิกเล่นแล้วนะครับ ก็เลยเรียกว่าต้องมีการ์ด End of an Era สักหน่อยนะครับก็ลุยนานี่นะครับเท้าห้า skill ห้าอ่านานี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นอีกแล้วนะครับ อยู่กราบซ้ายก็ได้ กองหน้าก็ได้ เล่นทั้ง แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู วิ่งเร็วใช้ได้ มีความคมประมาณนึง แต่ยิงตีนหนัก ยิงฟรีคิกดีเหมือนพี่ชายเขานะครับ แล้วก็จ่ายบอลอะไรใช้ได้ ปั่นโค้งดี มี composure มีทักษะการจับบอลที่ดี strength หนาเยอะ อ่า โอเคเลย มี trickster ทองนะ แล้วก็แม้จะไม่มีวิ่งเลยอ่ะ แต่ว่าก็ดูเป็น playmaker อยู่หน่อยๆ สายเลื้อยอ่ะนะ สายกินตัวนะครับ คล้ายๆมาเลสเลย เป็น winger บวกๆที่ แอล เอ็ม และ แอล ดับเบิลยู นะครับ เป็น Wide Playmaker ด้วยกองหน้าเล่น false nine ได้ ก็ถือว่าเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ ราคามันแสนเก้าน่าทำอยู่ ผมว่าผมจะทำนะครับ ถ้าเป็นนานี่เนี่ยเราทำเก็บไว้นะตัว skill ห้าเท้าห้าผมโอ้โหทำกันไว้ซะหน่อยนะครับ ส่วนนักเตะที่มาใหม่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกัน ผมก็ถามว่าตื่นเต้นอะไรไหมมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายนะสำหรับ promo นี้ เดี๋ยวไปดูตัวดีกว่า เพราะว่ามันดูบวกน้อยอะนะครับ ส่วนซองก็เรียกว่ามี promo มาขายกันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ขายไม่ได้เยช่วงนี้ขายเก่งด้วยนะครับ ผมหัวร้อนไปแล้วนะ เปิดไม่ได้เลยเลยนะครับ แพ็คอะไรก็ไม่ได้นะครับ พวกไอคอน heroic อะไรนี่ไม่สนนะ แพ็คยืม Globetrotters ก็ไม่สนนะครับ Ready Steady Rush Pack อันนี้ก็คือมี แปดสิบสี่คูณสิบห้า มีหลายตำแหน่งผมไม่สนแล้วนะครับเอ่อแปดสิบคูณยี่สิบห้าซองนี้มันไม่มีอะไรดีเท่าไหร่นะครับ เราไม่ค่อยสนใจนะ รอแบบเปิงปังมาทีเดียว ซองเสียตังก็ทั่วไปนะครับ เหมือนเดิมมีการ์ดแบบว่า preview ก็ preview ไปนะครับ โอ้โห กากเลยครับ preview ได้ non-rare ด้วย อ่ะประมาณนี้นะซองก็เฉยๆนะครับไปดู อี โว ก่อนนะ อี โว มีเปล่าไปดูนักเตะทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้ว อี โว เนี่ยไปดูทีเดียวในฟุตบินมันง่ายกว่าไงไดดินโยเมจิกเนี่ยอันเก่าฮิโรลิกไลท์เอลโตเรโล อี โว ใหม่ไม่มีเสียตังค์นะครับก็เรียกว่าเปื่อยๆนะไปดูในฟุตบินดีกว่านะครับไปดูในฟุตบินดีกว่าสับจอมหนึ่งไปเปื่อยอีกแล้วนะครับ promo ก็เหมือนจะต้องดูพลังก่อนอะแต่แต่ก็ดูแบบว่าพลังมันดูบวกน้อยๆอะไม่ไม่ได้บวกเยอะอะไรนะครับอืมเข้าฟุตบินก็น่าจะมาหมดแล้วแหละผมว่าเบื่อแล้วพี่ชาย promo มันดูผมไม่รู้นะใครตื่นเต้นเปล่าแต่ผมสัมผัสได้ถึงความเปื่อยอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าด่าอีกแล้วเดี๋ยวหาว่าผมด่าอีกแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมด่าเกมด่าอะไรอีกแล้วไม่ใช่ก็ดูก่อน อ่าดูฟุตบินก่อนมีคนบอกเปื่อยเกมเปื่อยจริงเออผมไม่มีโลกสวยอะบอกเปื่อยก็คือเปื่อยอะดูดิพลังอะไรอะ promo ใหม่พลังแปดห้าแปดหกเกินครึ่งหน้ากระดาษนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรดูเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าพูดอย่างเดียวไม่ดูลาลินนะครับลูคัสเปียซอนมันยังเล่นอยู่อีกเหรอนึกว่าหายไปแล้วปาโบมาลี่ ลอฟโตซาลายันบากอสคาเซเลสคาเมลอนแอดวินกูล่าโลซาโนเอสปูปิยองนะนี่ใช่โลเกสนาคูดปะเนี่ยหรือรุ่นน้องซานาคูดอีกทีหนึ่งปาวิกอ่าโจลิงตันนี่ดูดีโพดอสกี้เท้าสี่ทิวสี่ใครจะเล่นบลาฮิมอ่าเดลิดคาลัสโกนากาซาโตะออสการ์จะเลิกเล่นก็ยังขออีกสักการ์ดหนึ่งอ่ะหลุยโซเลสนี่อยากได้อยู่ดักลาสนะครับตาวินโยเดมเบเล่กองเต้โรนัลโดนานี่โอเดกาดซาร่าซาร่ามาแม่งสองตัวเลยแทมเธออีกตัวหนึ่งอ่ะดูมาไปนะครับอีโวก็ดูทรงก่ำอีกแล้วไม่เกียดจะดูนะครับ ไม่ดูแล้วกันนะใครอยากดูก็ดูอีโวทรงก่ำอีกแล้วมีซันต้าดูอยู่คนเดียวปล่อยซันต้าไปนะครับมีซันต้าอยากดูอยู่คนเดียวใครอยากดูอีโวก็ไปดูถามซันต้าแล้วกันนะผม ผมเริ่มเป็นเด็กเกเรละอ่าผมบอกก่อนเลยปกติผมเป็นสตรีมเมอร์ที่มีวินัยกับฟีฟ่ามาตลอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเริ่มจะชักจะเกเรเกเรละเพราะว่า อี เอ มันเริ่มชักจะเลอะเทอะขึ้นทุกทีแล้วผมไม่ด่ามันเลยเวลาผมมันทำไม่ดีผมก็ฝืนตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวละ นะผมเริ่มไม่ไหวละแล้วผมก็จะเริ่มด่าบ่อยแล้วผมก็จะเริ่มทั้งหัวมันบ่อยนะครับทุกคนก็จะต้องปรับตัวตามผมเอานะแต่ไม่ใช่ผมคนเดิมสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ต้องรู้ตัวนะรู้ตัวแต่ก็ต้องบอกก่อนว่า อี เอ มัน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 ทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะมีบั๊กอีกผมไม่ดูด้วยบั๊กผมไม่สนละนะครับอ่ะลาลินนะครับกดกากบาทอย่างเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะพาดูอะไรเท้าสี่ skill สี่ก็วิ่งก็ช้านะครับข้ามนะครับไม่มีดูละเอียดอะไรทั้งนั้นนะสมัยก่อนนี่ผมเป็นคนตั้งใจมากนะผมตั้งใจทำให้ อี เอ มากนะตัวระดับกากผมวิเคราะห์เป็นนาทีอะตัวแปดสี่ผมยังวิเคราะห์ <laughs> เห็นมีไฟในการเล่นเกมอื่นต่อเออนะทั้งเต้คงทั้งเจมสมัยก่อนนี่แค่ลูคัสเปียซอนนี่ผมนั่งวิเคราะห์หมดนะผมนั่งดูหมดนะอุ้ยโลอะไรเท้าอะไรยังไง play style อะไรตอนนี้ผมเกลียดดูนะผมดูคร่าวๆวิ่งแปดสามปุ๊บเอ เล่นตัวลุกก็ไม่หนาเร็วกากบาทไปนะปาราโบมาลี่เล่นเซนเตอร์อ่านี่วิ่งแปดสองก็พอดูได้อยู่นะครับแต่ถามว่า เอ ไอ เป็นยังไงก็ตอบไม่ได้นะครับก็บอกแค่ว่าใส่ Shadow ไปนะครับโลบนะครับมาจากการ์ดเงินเล่นเซนเตอร์ผมกากบาทเลยใครจะเล่นก็ไปลองเอาเองนะครับโตซ่าอ่านี่ก็อยู่ลีกนู่นแต่ว่ามันลิงก์ง่ายไงเมื่อกี้ผมแปลให้ฟังแล้วใช่ไหมมาจากการ์ดเงินผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับแต่ stamina แค่นี้หลอดถ่านไฟฉายไม่มีผมกดกากบาทนะลายันอ่านิโกผมไม่ดูนะครับผมไปลองเอาเองบากอสอ้าวมาจากการเงินทั้งนั้นนะผมควรจะรู้สึกวิเคราะห์แล้วชิปทองอย่างเงี้ยกดกากบาทคาเซเลสอ่าเซนเตอร์อันนี้พลัง defense ค่อนข้างจะน้อยอ่าโลเยอะแยะมากมายแต่ก็ เสียบทองมาจากการ์ดเงินหกแปดผมจะไปรู้ได้ยังไงว่า เอ ไอ เป็นยังไงนะครับผมคงจะเทพมากถ้าผมบอกว่าโอ้โหตัวนี้เป็นการ์ดเงินที่ เอ ไอ ดีกดกากบาทนะครับพาเมลอนอยู่เขามันอันนี้คือเป็นปกติหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเขาเพิ่งรักษาอะไรมาอ่ะโอเคมาจากการ์ดเงินนะครับมาจากการ์ดเงินใส่ hunter ไปนะครับผมไม่รู้ว่าผมมาจากการ์ดผมจะไปวิเคราะห์ไงอ่ะแอดวินกูล่านะครับอันนี้ยังดีมาการ์ดทองหน่อยแต่ว่าแต่คือก็มันก็พอเล่นได้แหละนะครับทุกคนแต่ว่าดูผมก็ไม่รู้นะว่า เอ ไอ มันเป็นยังไงอ่ะพวกกองหลังมันยากแล้ว defense ในยุคนี้แปดสิบมันก็ถือว่าน้อยใช่ไหมก็ลำบากอยู่ครับโลซาโน่จรวดทางเรียบมาตลอดการของเกมเกมนี้นะครับบวก skill move ห้าดาวเท้าสามนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้อ่ะตัวนี้ก็ถือว่าอัพมาดีเออมีจรวดถ้าคนไม่เล่น skill move ก็ใช้อาดาม่าต่อไปเถอะนะครับผมดูละเท้ามันก็ไม่ดีอ่ะถูกไหมแล้วแต่ชอบละกันผมว่ามันก็ต้องใส่ finisher ให้มันยิงคมหน่อยใช่ไหมครับเอสซูปิยองนะครับนี่ก็อ่าพรีเมียร์ลีกก็อาจจะเล่นง่ายหน่อยเห็นไหมเอสซูปิยองยัง defense แปดหกแล้วไอ้แบ็คปีก defense แต่แปดสิบผมจะวิเคราะห์ยังไงเมื่อกี้ผมจะอ่ะทุกคนผมไม่พูดผิดอะไรนะผมไม่ได้กวนตีนหรือว่าด่าเยโม่ซั่วถูกไหมมันให้ตัวการ์ดอ่ะฟังนะทุกคนฟังแล้วคิดตามผมนะว่าผมผมควรด่าไหม เอ ให้การ์ดเงินซึ่งมันมันต้อง boost มากระจายมั่วซั่วถูกว่าพลังอะแล้วมัน boost มา defense แค่แปดสิบแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เอ ไอ มันดีไหมเท้ามันก็ไม่เต็มเอ่อ play style มันก็ไม่ดี skill move มันก็ไม่เยอะแล้วผมจะวิเคราะห์อะไรอ่ะถูกไหมอ่าอันนี้สายโยนบอลแล้วก็ defense ก็ยังดีหน่อยที่มันแปดหกอันนี้ก็เออเล่นได้ลองเล่นกันดูไอตัวบางตัวเนี่ยอ่ะกองหน้าหกเก้าการ์ดเงินเนี่ยเดิมวิ่งสามสิบ boost เป็นวิ่งแปดเจ็ดทุกคนคิดว่าผมจะตรัสรู้ไหมผมจะบอกไหมว่าผมจะผมจะรู้ไหมว่า เอ ไอ มันดีไหมอ่ะผมพูดกันตามตรงผมผมถามทุกคนจริงๆเลยมันก็ต้องไปลองถูกปะถ้าผมมาวิเคราะห์วันนี้ผมตอบไม่ได้หรอกแล้วถามว่าผมจะลองไหมคำตอบก็คือไม่นะครับใครอยากจะลองก็ไปหาดู YouTube อะไรอ่ะไอ้คนลองคนฝรั่งสายรีวิวตัวยังไม่ลองเลยแล้วผมจะลองทำไมนะครับโอ้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันก็เป็นเอ่อเป็นนักเตะที่เคยเก่งนะใช่ไหมโลเก้ซันตาครูซตอนแรกผมนึกว่าเขาเลิกเล่นแล้วเขาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่สามแล้วนะครับผมนึกว่าอยู่นึกว่าเป็นญาติโลญาติอะไรโลเก้ซันตาครูซแต่ก่อนก็คือดังนะทุกคนก็ถือว่าดังอยู่ว่าถ้าคิดถึงก็ไปลองเล่นดูนะครับแต่ว่า เอ ไอ ในเกมนะผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่ามันมัน boost <laughs> จากสามมันจะมันจะเป็นยังไงนะครับผมไม่รู้ เอ ไอ จริงๆนะครับแล้วก็ ไอ้ควายทองเนี่ยนะครับผมไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า อี เอ นะแต่ไอ้ควายทองเนี่ยมันหม่งไม่ได้ถ้ามันไม่มีเอเรียลทองอ่ะเอาเอเรียลทองมาแล้วก็ได้เล่นเกมตัวเองหรือเปล่ามันก็ต้องใช้เอเรียลทองแล้วควายเงินก็พอนะครับให้ควายทองมาก็กากบาทนะครับซาวิกอ่าเนี่ยอันนี้ยังพอมีทรงถูกไหมอันนี้ถูกไหมมันเอเรียลทองเห็นไหมอ่า อี เอ มันรู้มันมันรู้อยู่แล้วว่ามันควรจะใส่อะไรไม่ใส่อะไรแต่มันไม่ใส่แล้ววิ่งแปดสิบถามว่ามีใครเล่นไหมก็กดกากบาทนะใส่ใส่ shadow ไปลองเล่นก็ได้นะแต่ผมกดกากบาทโจลิงตันอันนี้คือน่าเล่นหน่อยอ่านี่คือน่าเล่นหน่อยเพราะยังชั่วหน่อยถูกไหมเท้าสี่แล้วมันก็เป็นตัวที่ เอ ไอ ดี เราก็ยอมรับนะครับเราผมผมชอบเล่นอยู่อันนี้แล้วก็อ่าวิ่งแหว่งมากๆเลยวิ่งเจ็ดสิบเป็นวิ่งเป็นแปดสิบ แปดสิบผมบอกเลยโคตรดีอ่ะตัวนี้โคตรดีถูกไหมอันนี้ก็ว่ากันตามตรงนี้ตัวนี้ก็น่าจะโคตรเก่งอ่ะถ้าคุณเปิดได้มันน่าจะเป็นกองกลางที่มันแข็งจัดนะเดิมไม่มี playstyle รอบนี้มีกล้ามทองมันเก่งอยู่แล้วถามว่าเดี๋ยวมีคนมาถามพี่รู้ได้ไงว่าเก่งก็ตัวทองมันยังเก่งตัว อีโว มันเก่งตัวนี้มันก็เก่งใครๆเขาก็รู้นะครับแล้วมันมีกล้ามมี playstyle ทองมาเพิ่ม stat เพิ่มมันก็จะไม่เก่งได้ยังไงนะครับตัวนี้เก่งนะครับใส่ shadow ไปวิเคราะห์ง่ายจะตายครับเกมนี้นะมาจากการเงินแต่โพลอสกี้มันก็เล่นเอาอินได้แต่เท้าสี่ skill สี่แล้ววิ่งมาแหว่งมากากๆแบบนี้ถูกไหมโพลอสกี้เนี่ยให้ยิงแบบคมๆกว่านี้หน่อยก็ได้อันนี้ก็ถ้าชอบ power shot ก็ลองเล่นดูแต่พี่แกก็ไม่ไม่ห้าอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็วิ่งไม่สุดก็ลองเล่นดูนะมัน อีโว ได้เนี่ยนะมัน อีโว ได้ อีโว อะไรผมก็ไม่รู้เนี่ยนะ classic number สิบเพิ่มอะไรอ่ะเพิ่ม playstyle เพิ่ม low เป็น classic number สิบโหยบาฮิมนะครับบาฮิมบาฮิมก็อันนี้อ่านี้ยังมีทรงเนี่ยเท้าห้าเนี่ยวิ่งเร็วเนี่ยนะเออนี้มีทรงก็เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่ใส่ฮันเตอร์อันนี้มีทรงอ่ะตัวนี้มีทรงอ่ะแฟนมาดริดก็น่าจะชื่นชอบอันนี้ก็ว่าว่าก็ก็เจ๋งดีนะครับก็เจ๋งดีน้องขวัญหวัดดีนะครับสนคุณแฝดกาก้าสันติจาก Facebook หวัดดีนะครับน้องขวัญหวัดดีนะครับ <laughs> วี เอฟ ซี ไม่ไหวว่ะแต่ว่าอันนี้โอเคนะนี่เล่นได้นะครับเดลิทเดลิทเอก็จัดวิ่งให้บวกสิบแปดอาจแฟนแมนยูก็จัดไปนะครับถ้าอยากจะเล่นก็มีแลกคูณทองหน่อยนะโอเคก็คือถามว่าช้าไหมมันก็ไม่เร็วมากแต่มันมี เอเรียวเงินมันมีแลกคูณทองก็เล่นได้ครับถ้าคุณเป็นแฟนผีอะนะยานิกคาราสโกอันนี้ก็เพิ่มวิ่งมาแบบจ้าบอยู่เพิ่มยิงอ่าเพิ่มเลี้ยงทองมา skill สี่เท้าสี่ก็ไม่เพิ่มห้าอะไรให้เขาสักอย่างเหมือนเดิมนะครับถ้าจะเล่นก็เล่นเอานะครับ control sprint ถามว่าคล่องไหมก็ไม่น่าจะเท่าเมสซี่เนม่าอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เล่นได้นะครับเล่นได้วิ่งมาใช้ตึงแล้วถ้าใส่ฮอกก็ได้นะครับนากาซาโตะนะอ่านี้มาจาก การ์ดเงินนะถามว่าผมพอรู้เปล่าก็เท้าห้าก็ดูดีนะน่าจะมีความคล่องเนี่ยความคล่องมันดูเห็นไหมมันดูความคล่องสูงแล้วพอเพิ่มในส่วนของ control sprint ทองมาก็ถือว่าโอเคอ่าเนี่ยเราดู stamina แปดห้าก็เริ่มจะหมดมีมีโอกาสหมดอยู่แต่ถ้าดูปุ๊บมีถ่านไฟฉายก็ถือว่าโอเคละไม่มีนะครับไม่มีก็เล่นเดี๋ยววิ่งเยอะมากนะครับ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเอาว่ามันคล่องเบิ้ลบอลได้แทงได้เอเรียลไม่ต้องดูหรอกนะครับสูงห้าฟุตหกก็จะเล่นก็ลองดูนะครับใส่ shadow นะ defense น้อยออสการ์นะแฟนเชลซีเก่าน้องของน้องขวัญอะไรอยากเล่นก็จัดไปนะครับเท้าสี่ skill สี่มี classic number สิบเป็น role ใหม่นะ role ใหม่ที่ทำให้ นักเตะเนี่ยยืน control อยู่หน้าด้านหลังกองหน้าแล้วก็กองกลางอีกทีนึงครับไม่ได้เหมือนกลางรุกที่เคลื่อนที่เยอะ แต่จะเคลื่อนที่น้อยมาก แต่จะอยู่หลังกองหน้าคอยจ่ายบอลทะลุช่องนะครับซึ่งออสการ์ก็ถือว่าเล่นพอได้ว่าทำไมเล่นพอได้มันก็นิ่มอ่ะแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นในส่วนของเท้าหรือ skill move อะไรนะครับแต่ว่า skill จ่ายบอลเบิ้ลบอลด้านหลังคือดีนะครับคือดีไม่ได้มีวิ่งไม่ได้จ่ายวิ่งอะนะครับแต่วิ่งเร็วอยู่หลุยซัวเรสนะอันนี้อยากได้ส่วนตัวนะครับบางทีก็ไม่ได้สนใจหรอกว่า เอ ไอ อะไรจะเป็นยังไงหรือว่ามันยังไงนะเพราะว่าซัวเรสมันเป็นนักเตะคนโปรดอ่ะก็ถ้าได้มาผมก็เอานะครับเนี่ยใส่ hunter ก็คือคม เก้าเก้าเห็นไหมอย่างเงี้ยผมว่าเล่นได้นะครับ stamina จะไม่เยอะมากแต่สมดุลซัวเรสดูดีเลยคือมัน boost stat มาแบบเลี้ยงคล่องนะแล้วก็วิ่งก็ถือว่าไม่ได้ช้ามากอ่ะคมเนี่ยเห็นไหมยังดีกว่าโพลสกี้หน่อยเนี่ย stamina เพิ่มมา ยี่สิบห้า ก็ถืออึดขึ้นแล้วนะครับอาจจะเท้า สี่ skill สี่ก็ตามพี่แกนั่นแหละที่เหลือก็ถือโอเคนะครับส่วน play style เนี่ยปกติ play style น้อยมากนะเพิ่ม power shot เพิ่มอะไรมาถือว่าใช้ได้เลยมีจรวดด้วยออกตัวใช้ได้แกเป็นคนชอบออกตัวกระชากอยู่แล้วถ้าได้ก็ดีนะดักลาสหลุยอันนี้ก็เดิมก็เป็น ซี เอ็ม ที่วิ่งไม่ได้เร็วมากใช่ไหมอันนี้วิ่งเป็น แปดสี่เนี่ยถ้าทรงเนี้ยมันเล่นได้อะนะมียัดบอลทองมีและคูณพลังเกมรับพลังเกมรับก็ไม่ได้ขี้เหร่อย่างเงี้ยเล่นได้ครับใส่ shadow ไปมันก็เร็วแล้วมันก็มีความสมดุลในเกมรับใช้ได้นะอันนี้ก็เล่นได้ไอ้พวกนี้มันลิงก์ยากไงและการที่การนี้มันเพิ่มลิงก์ผมก็ว่ามันโอเคนะครับอ่าซาวิโอนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นซาวินโยมีวิ่งเร็วนะอันนี้ก็แฟนแมนซีน่าชื่นชอบแต่ก็เหมือนเดิมกักกักเอาไว้อย่างเงี้ยให้มันเท้าสี่ skill สี่เต็มที่นะครับไม่ได้ boost อะไรไป boost นู่นน่ะไอตัวการ์ดเงินทั้งหลายอ่ะมีเท้าห้าอยู่แต่การ์ดพวกนี้เอก็ boost แค่นี้นะครับวิ่งทองถ่านไฟฉายก็ถือว่าโอเคนะครับน่าจะเก่งอยู่ความเร็วใช้ได้แล้วก็ใส่เอ่อไม่รู้ดิใส่ marksman มันจะไปแข่งขึ้นสักขนาดไหน defense มันเออ strength มันน้อยจัดเลยอ่ะใส่ไปก็เหมือน strength ล้มอ่ะผมว่าไม่น่าจะช่วยอะไรเท่าไหร่วะอืมแต่มันก็ดีสุดแล้วแหละแต่แบบอาจจะไม่รู้สึกอยากให้คมก็ไปใส่ finisher แล้วกันนะครับเดมเบเล่อีกแล้วนะครับเดมเบเล่ก็เพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับเพิ่มมานิดๆหน่อยๆอ่ามี play style เออมี low เพิ่มแล้วก็ play style ก็อาจจะแบบว่าอ่ามี relentless เหมือนเดิมถือว่าใช้ได้นะเพราะแกไม่ค่อยอึดอ่ะดูดิ stamina น้อยมี relentless อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่คือผมก็ไม่เข้าใจนะยิงมันไม่มีความคมเลยเนี่ยมันมันเพิ่มยิงน้อยมากเลยยิงเจ็ดแปดอ่ะทุกคนคือทุกทุกคนใส่เคมีอะไรได้อ่ะคือต้อง finisher อย่างเดียวอ่ะเพราะว่ามันไม่งั้นมันไม่คมครับไม่ก็ dead eye อ่ะเนี่ยมีอยู่สองอันนะครับนี่มันไม่คมครับเป็นโกโลกองเต้ลิงง่ายแล้วนะครับเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ยันลูกบวชอะเล่นได้ทุกตำแหน่งใน ซี ดี เอ็ม แต่ว่าเพิ่ม status จากการ์ดดำมาพอสมควรนะครับแล้วก็มีถ่านไฟฉายคือเป็นกองเต้ที่อึดขึ้นมาแล้วจริงๆกองเต้ stamina เก้าสิบ ได้อยู่นะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับกองเต้มีเท้าสี่ที่เหลือโอเคมันกองเต้มันมันคือกองเต้ครับเล่นไม่ยากทุกคนคริสเตียโนโรนัลโดเพิ่มวิ่งให้หนึ่งนะครับอ่าเป็นรูปสุดหล่อเลยนะครับรูปแบบตบอกเอานาเซอร์เท้าสี่ skill ห้าพี่โดที่ลิงง่ายแบบนี้แฟนคลับก็อยากได้อยู่แล้วถ้าเปิดได้นะครับเราเล่นได้ทั้ง Advanced Forward พัดพัด Poacher พัดพัดเล่นปีกซ้าย Inside Forward ได้นี่แหละผมโคตรอยากให้พี่แกเล่นปีกซ้ายอินอินเลย อ่าถ้าไอโดนี่ถือว่าโอเคนะอืมถือว่าโอเคนะเฮ้ยมันเท่อยู่ไงมันแบบเป็นพี่โดแบบว่าตัดเข้าในไปยิงแบบบางคนแบบไม่อยากให้พี่เขาเล่นหน้าใช่ปะเออไปเล่นกระชากริมเส้นนะถือว่าจ้าบอยู่มีตำแหน่งปีกซ้ายเพิ่มมาแล้วนะครับอ่าแต่จะเปิดได้ไหมนี่ก็คือไม่รู้นะครับแต่ใส่ hunter ก็ยิงตันแล้วแล้วก็วิ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะนะหนีตัวประกบไปยิงไกลเพราะว่าช็อตอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นปีกซ้ายได้ถือว่า น่าเล่นอีกแล้วสำหรับไอโดนะครับส่วนนานี่ในราคาย่อมเยาเนี่ยโอเคอ่ะมัน boost จากการ์ดเงินมาผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่าเอาห้า skill ห้าแล้วมันราคาเท่านี้เนี่ยผมว่ามันน่าเล่นอยู่ดีครับใช่ไหม น่าเล่นอยู่ดีก็ไปใช้บริการกันได้ถ้ามันตัวเหลือนะอย่างเช่นผมไม่ทำเดซยูต่อผมก็มาหยอดนานี่ครับถามว่า status มันสุดไหมวิ่งมันก็ไม่ได้สุดมากถ้าไม่ใส่ hunter ก็คือทำไม่ได้เลยแล้วก็ hunter ก็จะมีจบสกอร์อาจจะแค่แค่เก้าสิบกว่าอะไรเงี้ยเลี้ยงก็อาจจะไม่ได้การรู้เก้าสิบหมดสมดุลสมดุลอ่ะเป็นแนว playmaker เล่นบอลช้าเหมือนมาเลสนะครับมาตินโอเดกาดอ่ะเพิ่มวิ่งให้สิบสองแล้วนะครับเล่นกลางรุกแนว number สิบแต่มันไม่มี number สิบนะเด็แต่ว่าเท้าสี่เนี่ยแหละเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับฝาบกปืนโตนะครับก็มีแทงบอลเหมือนเดิมแล้วก็โอเดกาดเนี่ยมัน เรียกว่าเป็นหัวใจของแฟนอาร์เซนอลนะครับคือถ้าคุณเป็นแฟนปืนคุณอยากเล่นก็เอาไปนะเพราะก่อนหน้านี้มันเล่นไม่ได้เลยอ่ะมันวิ่งช้าวิ่งแปดสองก็เล่นไปเหอะนะครับใส่ hunter นะเออโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ไม่รู้จะมาทำไมสองตัวนะครับมามาซ้อนกันแล้วแซมเคิร์ลแซมเคิร์ลวิ่งเร็วขึ้นมีปั่นใช่ไหมเท้าก็เหมือนเดิมไม่ห้านะครับ play style ก็คือคือเดิมแต่เล่นก็เล่นถ้าชอบเพราะแซมเคิร์ลมันคมอยู่แล้วมี compose ที่ค่อนข้างเยอะด้วยก็เอาไปเล่นได้นะครับส่วนบังโมเนี่ยถามว่าต่างไงตัวนี้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ต่างมากก็เล่นตัวนู้นก็ได้แต่มีกองหน้าพัดพัดด้วยส่วนซาร่าตัวเนี้ยเล่นปีกได้อย่างเดียวถูกป่ะเออมันเล่นปีกได้อย่างเดียวอันนู้นมันดีกว่าเล่นปีกได้เล่นหน้าได้ใช่ไหมแล้วก็ปั่นทองแล้วก็จะมี trickster ด้วยอ่ามี trickster ซึ่งทำให้หลอกหลอกยิงได้ส่วนวิ่งก็ถือว่าเร็วกว่าอย่างละหนึ่งละน้อยนะครับสามารถใส่ Hawk เพิ่มความเร็วไปสุด max แล้วก็ Hawk อยู่ไหนวะเนี่ยโอเคก็เพิ่มความแรงในการยิงปั่นด้วยนะแนะนำ Hawk เลยนะครับที่เหลือก็ทั้งหัวมันนะครับเปิดแพ็คก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปทำแพ็คกันสักหน่อยดีกว่าไปทำแพ็คสักหน่อยนะครับก็เข้าไปเลยนะครับเข้ามันสดๆเนี่ยผมไม่ตัดคลิปอะยิงยาว long take ด่าแบบยาวๆไม่ตัดอะวันเนี้ยยี่สิบห้าทีอะแล้วก็โอ้ โทษทีครับต้องไอ้นี่ก่อนออกชุดไอ้นี่ก่อนยิงยาวไม่ตัดอะปกติผมจะเอ้ยกดหยุดอัดก่อนแล้วก็ไปเข้านู่นนี่นั่นนะครับแต่ไม่ตัดอะก็มีดีอยู่ประมาณเนี้ยตัวก็คือตัวเดิมๆทุกคนโดซาร่าเปิดดูสิมันมีแพ็คอะไรให้ผมได้ซุยบ้างจะได้เปิดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปทำเป็นมิกอ่าเดี๋ยวก่อนแล้วกันมีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกอย่านะอย่านะ อี เอ เดี๋ยวโดนด่าอีกนะอ่าแล้วแล้วแปลว่าไงโอเคมีแปดสิบคูณสิบห้าทำได้ห้าอันอันนี้ก็คือทำได้นะครับไม่ใช่นี่หว่านี่มันแพ็คแรกโอ้โห เนี่ยแล้วผมถามหน่อย promo ใหม่มาเนี่ยคนมันจะทำแพ็คอะไรเปิดทุกคนทำแคมเปญนี้มันก็ไม่ได้ promo นี้เนี่ยผมเข้ามารอทำแพ็คเนี่ย ไม่มีแพ็คอะไรเลย แล้วไม่มีแพ็คอะไรเลยแล้วคือทำไงทุกคนก็ต้องเข้าไปนี่แพ็คเติมตังค์แล้วก็มาเลือกเอาว่าจะเปิดแพ็คไหน เนี่ย มันต้องมี เอส บี ซี ที่แบบว่าเอ้ย ให้คนทำแพ็คลุ้นตัวอะไรบ้างไม่งั้นน่ะก็คือนั่งตาละห้อยเติมตังค์อย่างเดียว เห็นป่ะทุกคนผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยทุกคนเข้ามาทุกคนเจอแพ็คอะไรแทบไม่มีแพ็คอะไรที่ทำแล้วมาล่าตัว promo ที่ผมดูไปเมื่อกี้เลยมันก็จะไปไปเป็นจุดอ่อนเหมือนฟีฟ่าออนไลน์ก่อนหน้านี้ที่มันทำอะไรไม่ได้นอกจากเปิดเติมเปิดแพ็คถ้ามันมันมันเหลือทำ quest นิดหน่อยแล้วก็เติมเปิดแพ็คแล้วทุกคนต้องมาเติมเปิดแพ็คตลอดทุกคนมันไม่ไหวเว้ย อี เอ แพ็คอะไรมันจะดีแค่ไหนไม่รู้แหละแต่สุดท้ายทุกคนก็ได้เงินหมด coin ผมมี สิบสี่ เอ็ม ก็หมดเพราะมันไม่มีแพ็คให้ทำเนี่ยผมจะทำอันนี้ผมก็ไม่ได้ลุ้น promo ใหม่อ่าไม่เป็นไรผมลุ้นอันนี้ให้ดูก็ได้นะครับก็ทำแพ็คนี้ลุ้นลุ้นให้ทุกคนดูแต่ผมผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้า อี เอ ทำแบบเนี้ยนะครับผมบอกเลยเละตุ้มเป๊ะมันไม่มีอะไรทำครับโอเคบางบางคนบอกไปเล่นฟุตสิทำเอ่อเล่นฟุตหาแพ็คสิคุณก็เล่นไปบางคนขอสายชิวขี้เกียจเล่นตอนเนี้ยพอเกมมันเปื่อยเกมมันกากอ่ะ ผมก็มานั่งเล่นอย่างอื่น รอ promo ใหญ่อย่าง Team of the Year หรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่เนี่ยมันจริงๆมันทำได้มันก็แค่ใส่แพ็คอะไรมาอย่างน้อยวันละครั้งวันละสองวันละซองแปดห้าอะไรก็ได้แปดห้าคูณห้าคูณสามอะไรผมก็ทำกันแล้ว แต่เนี่ยมันไม่มีเว้ยมีแต่เติมตังค์แล้วก็แพ็ค bug ผมบอกแล้วผมพูดเหมือนเดิมอ่ะผมทำนานี่ก็ได้ผมก็ไม่ได้ ทำอะไรอ่ะนะผมเปิดนี่ให้ดูอ่ะมีให้ผมทำอยู่อันเดียวยูมาโดเฮมมาควินยอสนะแค่นี้นะครับตัวที่ผมเปิดได้ก็จบแล้วก็หมดวันไปละหนึ่งวันได้แต่วิเคราะห์ตัวแล้วก็ทำนานี่อ่ะไม่ทำนานี่เล่นกับคนในไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูจัดลงทีมอะไรยังไงได้บ้างเจอกันคลิปหน้านะครับ